พระเอกพูดต่อว่า ห้าปีต่อมาเธอสวมชุดเจ้าสาวมีทองสมบัติมากมาย นางเอกพยายามจะอธิบายว่าที่ทำลงไปทั้งหมดก็เพื่อ
เต็มเลยเหรอ
พระเอกตอบกลับว่าเธอร่วมมือกับจ้านเซียวส่งฉันไปเข้าคุกและเธอบอกว่าเธอทำเพื่อฉันมาตลอด
เป็นตัวทำดีกว่า
หลายปีที่ผ่านมาฉันได้ไปเยี่ยมเธอหลายครั้งเพื่อให้หลักฐานว่าเธอกำลังสวมชุดแต่งงานเพื่อเข้าพิธีของตระกูลถ้าเป็นเธอเธอจะเชื่อไหมล่ะนางเอกตอบกลับว่าคุณเชื่อไหมว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยทรยศเธอเลย
อืม แล้วก็ ลงเล่นเลย โอ้โห
ทั้งหมดที่ฉันทำไปก็เพื่อรวบรวมหลักฐานเพื่อมาช่วยคุณช่วยคุณชำระความผิดบอดี้การ์ดของนางเอกรีบถือคิ้วให้นางเอก
โอ้ยอึดอัด
อธิบายรับผิดชอบหมดทุกอย่างเพราะข้างในนี้เป็นหลักฐานต่างๆที่ถูกจ้านเซียวทำลายแต่พระเอกกลับไม่เชื่อและถามว่าเมื่อไหร่ที่เธอล้าง
ชุบชุบชุบ
จะล้างความผิดที่
อู้เต็มหน้าเลยอ่ะ
นางเอกพยายามจะอธิบาย แรกพูดมาว่าฉันคิดว่าจ้านเซียวบังคับเธอ
เป้าหมายต่อไปไปฆ่าไอ้คนนี้ฆ่าก่อน
นางเอกเสียใจเพราะรู้ว่ายังไงพระเอกก็ไม่เชื่อพระเอกพูดต่อว่า
อย่าให้มันยึดฟังเราไปได้
เธอก็ไม่ได้ช่วยฉัน เมื่อห้าปี ห้าปีก่อนฉันเชื่อใจเธอมากเกินไปทำให้เธอทำร้ายฉันและพ่อของฉัน
อยากให้รถถังขับได้จัง <laughs> ตุ๊บ
แบกรับชื่อเสียงในฐานะคนที่ทำร้ายพ่อ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าวัน
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า คืน อยากรู้ไหมล่ะว่าเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง
โอ้
นางเอกพยายามจะอธิบายว่าจ้านเซียวบังคับเธอ แต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่ฟังอยู่ดี นางเอกพูดต่อตอนนี้เรามีเรื่องที่สำคัญกว่าแล้วค่ะพระเอกตอบรับสำหรับฉันแล้วเรื่องที่สำคัญคืออะไรตอนนี้คือชำระบัญชีทีละคน
มันมีคนยิงมา อืม สงสัยจะยิงสูงไปไหนละ ไม่โดนนะ
เริ่มที่เธอเป็นคนแรก
ไม่โดนสิ่งมีชีวิตอะไรเลย
นางเอกยืนยันว่าไม่ได้ทำเป็นเพราะจ้านเซียวแต่พระเอกกลับบอกว่า
ว้าวไม่โดนอะไรเลยอะ
พอได้แล้วหัวหน้าอธิบาย พอเธอ
โยนไป
เธอก็เดินเข้ามาขวางและบอกว่าห้ามรังแกแม่ฉันพอเธอหัวหน้าพระเอกก็ถามขึ้นมาว่าช่วยฉันเธอก็เลยต้องมีลูกของเธอเหรอ
ถ้าโดนก็ถือว่าบุญอะ ตอนนี้เลือดมันเหลือสิบ
ตอบว่า
สิบเก้าด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฉันไม่ได้ต่อว่า อธิบายอธิบายว่าเธอโกงนางเอก
แต่ผมคิดว่าผมอาจจะอยู่ตรงนี้ยาวเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะเดินฝั่งนั้น
จริงฉันคิดว่าเธอต่อสู้เพื่อพระองค์เพื่อตัวเองแต่ความจริงแล้วเธอต่อสู้
แล้วก็ โยนกล่องกระสุนไปซะ
นางเอกอธิบายว่าที่เธอทำ
ถ้ากระสุนหมดขึ้นมาก็
เพื่อทำให้พระเอกเผยความจริงเพื่อทำให้พระเอก
อืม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 
แต่พระเอกกลับบอกว่า
อืมอืมอืมอื
เพราะแค่
มน่าขนปะน่ะ
ให้มาพระเอกเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเธอเขาต้องการทวงคืนทุกอย่างด้วยตัวเอง
ไม่ใช่ อืม ผมยังหาคนไม่เจอเลย
บอกให้ทุกคนออกได้แล้วเพราะทรัพย์สินของตระกูลจ้านเป็นของพระเอก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอกเธอนั่งลงที่เก้าอี้แค่นี้ก็ทำให้ทุกคนตกใจกลัวจนต้องลุกหนีไปพระเอกประกาศว่าเขาไม่ต้องการอีกแล้วสักพักพระเอกถามเตือนพระเอกว่าอย่ามาเสียดายทีหลัง
เจอแล้ว เจอแล้วน่ะเจอแล้ว โอ้โห ยิงอย่างมั่น
นางเอกไม่เชื่อใจ
เอาเกิดใหม่ อู้
ของตำแหน่งนั้น
แตก
ข้าวของในซองแล้วนางเอกประกาศว่า
แตก
ไม่ว่าพระเอกจะทำ
เลี้ยวสอง
วันนี้เธอก็จะทวงคืนทุกอย่างให้เขาผู้เช่า
อืม
ต่อจ้านเซียวจากไปแล้วจ้านเฉินที่เป็นลูกก็ต้องเป็น
มีคนแตก
ไม่ใช่ว่าจะชี้นิ้วยกให้ใครก็ได้
สงสัยต้องแจกให้แล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้นางเอกคือหัวหน้าตระกูลจนกว่าจ้านเฉินจะบรรลุ
บีบเลือดตัวเองตาย
สามารถที่จะไม่ช่วยได้
เพราะมันมีใครมาช่วย
และประกาศว่าเขาไม่เห็นด้วยนางเอกถามว่าเขามีสิทธิ์อะไรมาพูดอยู่ตรงนี้
อืม
ก็ดึงจ้านเฉินมาเป็นตัวประกันจ้านเฉินสั่งให้นางเอก
อืม
และถามว่าตอนนี้ฉันเสร็จหรือยังนางเอก
อู้ อู้
ถาม
หูหูหู สนุกเลย
และสั่งให้นางเอกลงนาม
เล่นมาพอแล้ว
ผู้นำได้แต่นางเอกนั้นไม่ยอมทำตาม
โอเคเป้าหมายใหม่ทำให้ฐานนั้นมันระเบิดให้ได้
นี่นางเอกมองหน้าพระเอกได้สักพักแต่พระเอกกลับไม่สนใจและยังบอกกับจ้านเฉินว่า
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ ก้มก้มก้มไปก้มไปก้มไป
สั่งสอนนางเอกซ้ำและถามว่าตกลงจะยอมเซ็นไหม
ชึบ เลขสองเลขสอง
จ้านเฉินก็ทำร้าย
อืม
หนักกว่าเดิมจ้านเฉินทำร้าย
เอาระเบิดไปกิน เย่
ตกลงบางอย่างออกมาทำให้จ้านเฉินหยุดชะงักนางเอกยังไม่ยอมเซ็นเพราะต้องการคืนมันให้พระเอกพระเอกบอกกับจ้านเฉินว่าจะทำร้ายนางเอกทำไมและจะจับเด็กทำไมตั้งแต่แรก
อ่าเสียงกดหนักแน่นอืม
บางอย่าง
เฉียวหนามไปนิดเดียว
จ้านเฉินจนได้รับบาดเจ็บจ้านเฉินก็ทัก
อืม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 
เซียวเจียแนะนำพระเอกว่ายังไงจ้านเฉินก็เป็นหลานขอให้พระเอกช่วยนางเอกด้วยแต่พระเอกกลับถามว่าจะช่วยทำไมมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย
อืม อืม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 
นางเอกบอกว่าจะอธิบายให้เซียวเจียฟังที่หลังแต่ตอนนี้ขอร้องให้ช่วยจ้านเฉินก่อนแต่จ้านเฉินก็ไม่ยอม
อืมอืมอืม ฮึบฮึบ เพื่อการฆ่า
ข้อแลกเปลี่ยนว่านางเอกจะต้อง
อุ้ย อืม
และบอกกับแฟนคลับว่าตัวเองเป็นคนที่ใครๆก็ย่ำยี
กดจี
นางเอกตอบพระเอกว่าถ้าเขาไม่ช่วยจ้านเฉินเขาจะต้องเสียใจ
เขาบีบเลือดตัวเองตายเรียวอ่ะ
รับว่าสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดคือการเชื่อคำโกหกของเธอ
ว้าว ตุยสิ
จ้านเฉินก็โต้ตอบอีกว่าความ
โอเค
เขาจะให้เวลานาง
ไปอีก
แค่สิบวินาที
อืมสงสัยต้องแจกของขวัญจากพระเจ้าไว้แล้ว
จ้านเฉินก็เริ่มนับถอยหลังแต่พระเอก
แจกให้อีกอันนึงด้วยกัน
เขานับสองพระเอกก็พูด
เออ อ้าว
ว่า
ตายแล้วตายตาย
แม่นั้นทำอะไรไม่ได้เลยเหรอนางเอกตกใจมาก
สาม สะพาย
จ้านเฉิน
โยนไป
และสั่งให้เขาลงมือตอนที่เขากำลังจะลงมือนั้นในที่สุดนางเอกก็ยอมบอกว่า
นี่ก่อนนี่ก่อนซุน
นางเอกก็เข้าไปช่วยจ้านเฉินทันทีนักข่าวที่ยังคงปักหลักอยู่ตรงนี้
อืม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 ยังไม่หนีเนี่ย
จ้านเฉินก็ช่วยดูแลลูกจ้านเซียวนางเอกสั่งให้จ้านเฉิน
เพื่อน เอ่อเพชรกระสุนหมดนะ
มาก
อืม
หน้านางเอกด้วยความแค้นและบอกว่าห้าปีที่แล้ว เพื่อฉันจะไม่เสียตัว แต่เขาคงอารมณ์หลายแรงเกินไป หลังจากนั้นพระเอกก็จับมือจ้างเฉินและบอกว่าฉันจะติดตามบัญชีของเธอนางเอกก็เลยบอกว่าเธอต้องการอะไรฉันยอมทั้งหมดแต่อย่าแตะต้องเขา
อืมบอกตามตรงตอนนี้ยังไม่กล้าโผล่หน้าไปยิงเลยเนี่ย อืม มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยเลย โอ้หมอ ลาลาลาลีลีลีซีกีบีดีโยเยเย โดนยิงตุย ละบุยละบุย
ก็ต้องทำยังไงในที่สุดนางเอก
โอเคเขาหน้าผมจะไปเช็ค
ที่อยู่ตรงนั้นก็
เช็คด้วยระเบิดแหละ
ในที่สุดนางเอกก็พูดประโยคที่พระเอกต้องการออกมาทำให้เกิดทั้งหมดไม่ทีและ
เขาสร้างมาสองชั้นนะไม่รู้เขาสร้างมันทำไม
ในที่สุดพระเอกก็ยอมปล่อยจ้าง
เออโอ้เต็มหน้า
ไว้แต่จ้างเฉินกลับบอกว่าอย่าปล่อยพ่อนางเอกยืนยันกับจ้างเฉิน
ซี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 
เอกและบอกให้พระเอก
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ยังรอดอยู่
เขากลับตะโกนว่าเธอคิดว่าฉันไม่มีสมองเหรอพระเอกกับจ้างเฉินทะเลาะกัน
ซากศพมันช่างเยอะเหลือเกิน
นางเอกก็เลยเรียกหมอ ก็รู้ว่าอาการร้ายแรง
โยนไปเช็คอีกกันเออ
ทำให้นางเอกตะโกนตามจ้างเฉินออกไป
อืม
มาว่า
เออนั่นแหละ <laughs> อาวุธ เออยี่ ขอความจากพระเจ้าใช้ได้ผล
ออกไปก็ได้แต่พระเอกขึ้นมากล่าวว่าฉันมีหน้าที่ที่จะต้อง เมียจึงถามว่าพระเอกเป็นอะไร
อืม
ว่า
อืม โดนยิง จากตรงนั้นจากนั้นเราก็ต้องไปจากนั้นเหมือนกัน
บอกว่าพระเอกโดนไล่ออกจากบัญชีไปแล้ว จะมาพูดอะไรแถวนี้พระเอกยอมเดินออกไปแต่ก่อนที่จะออกไปก็บอกจ้างเฉินว่าอีกไม่นาน
อี โยนไป
หลังจากที่พระเอกเดินออกไปแล้วเหล่าสมาชิกก็
อืมแตก
ขึ้นมาว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมากขึ้น ได้ใครที่ได้รับการสนับสนุนจากคุณชาเซียน
เกินไหมอ่ะตอนนี้ก็แบบอืม
หลายๆคนก็เริ่มจะเสนอตัวทำ
อืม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 อู้แตก
ตัวของตัวเองมาให้และรายงานว่าคุณจางลดลง
แตกหลายรอบมากจากตัวเนี่ย